สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะสำหรับใครนะคะที่รอที่จะลงสิทธิ์ขอสินเชื่อกู้ภัย covid-19 ของธนาคารออมสินนะคะ ซึ่งข่าวที่ออกมาก็คือว่าให้เรา ไปลงสิทธิ์ใน mymo ภายในเย็นวันที่ 15 ก็คือวันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ถ้าเราเข้าไปใน mymo นะคะ ตอนนี้เราสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ขอสินเชื่อ 10,000 บาทนะคะ ซึ่งใครที่เคยกู้ครั้งที่แล้วนะคะ ก็สามารถกู้ได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ใน mymo ทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปลองติดตามดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็เข้าไปใน mymo ของเรานะคะ ซึ่งเป็นแอปของธนาคารออมสินนะคะ ใส่รหัสของเราลงไปค่ะ มันจะเด้งขึ้นมา หน้าจอนี้นะคะ แล้วมันจะมีแถบเพิ่มขึ้นมาก็คือว่า แถบที่ว่านี้จะอยู่ด้านบนสุดนะคะ ชื่อว่า สมัครมาตรการสินเชื่อสู้ภัย covid-19 ค่ะ เรากดไปที่แถบนี้นะคะ มันก็จะเด้งมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ หน้านี้ก็จะบอกลักษณะของสินเชื่อ สู้ภัยโควิดนะคะ ว่าเป็นยังไง หลักเกณฑ์ของเขาคือเป็นยังไง มีลักษณะหลักเกณฑ์ยังไงบ้าง วงเงินกู้เท่าไหร่นะคะ มีดอกเบี้ยเท่าไหร่ เราต้องผ่อนชำระยังไงนะคะ ทุกท่านก็สามารถอ่านดูได้ตามหลักเกณฑ์นี้เลยนะคะ ถ้าเราโอเคนะคะ เราก็กด ที่จะทำการ สมัครสินเชื่อต่อไปค่ะ ปุ่มสมัครจะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะคะ ทุกคนกดตรงปุ่มที่เขียนคำว่าสมัครนะคะ ของเรนะคะ mymo ของเรตอนที่เร สมัครแอปเรไม่ได้ใส่อีเมลที่ผูกกับโทรศัพท์นะคะ เขาก็ให้เรเข้าไปแก้ไขโดยการใส่อีเมลของเรลงไปนะคะ ซึ่งเรจะต้องเข้าไปแก้ไขที่ข้อมูลส่วนตัวใน mymo ของเรนะคะ กดเข้าไปที่รูป ดินสอขวามือนะคะ กดเข้าไปเลย ค่ะ กดเข้าไปมันจะขึ้นให้เราแก้ไขได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ใส่ รหัส Gmail หรือว่าอีเมลของเราลงไปในช่องว่างนะคะ ที่เป็นช่องว่างที่อยู่ข้างล่างเบอร์มือถือของเราค่ะ กรอกลงไปค่ะ เมื่อเราใส่อีเมลหรือว่า Gmail ของเราเรียบร้อยแล้วให้เราติ๊กถูกที่ปุ่มขวามือด้านบนนะคะ เขาจะเด้งมาหน้าจอนี้ค่ะ ให้เรากดรับรหัส OTP นะคะ ซึ่งรหัส OTP ของเราจะเข้ามา ใน อีเมลหรือว่า Gmail ของเรานะคะ เดี๋ยวเรารอให้รหัส OTP เข้ามานะคะ ทุกคนอย่าลืมกดรับด้วยนะคะ ตอนนี้เรได้รหัส OTP จาก Gmail ของเรแล้วนะคะ เรก็จะมากรอกค่ะ เมื่อเราใส่รหัส OTP เรียบร้อยก็จะ เด้งมาหน้าจอนี้ก็คือว่าสำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราใส่ อีเมลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาอยู่ที่หน้าจอสมัคร ขอสินเชื่อเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เลยเผอิญไปกดย้อนหลังนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็กดเข้าไปที่ปุ่มด้านบนนะคะ ปุ่มสมัครมาตรการสินเชื่อสู้ภัย covid19 ค่ะ ที่เป็นแถบด้านบนนะคะ ก็จะเป็น ข้อมูลสินเชื่อเหมือนเดิมนะคะ เราก็กดสมัครไปเลยค่ะ มาสู่หน้าจอนี้นะคะ ให้เรากรอกเลขหลังบัตรประชาชนของเรานะคะ ย้ำนะคะ กรอกเลขหลังบัตรประชาชนค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ กดคำว่าถัดไปที่อยู่ข้างล่างสุดเลยค่ะ ระบบนะคะ มันขึ้นว่า ขัดข้องกรุณาลองใหม่ เราก็ลองใหม่ค่ะ ใส่ รหัสไปนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเข้ามาหน้าจอนี้ก็คือ เราได้ทำการกด รับสิทธิ์สมัครมาตรการสินเชื่อได้แล้วนะคะ เราก็มาตรวจสอบนะคะ ซึ่งหน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ เราก็ตรวจสอบว่าชื่อเราถูกต้องไหมนามสกุลนะคะ รหัสบัตรประชาชนคือข้อมูลของเราถูกต้องตามนี้หรือเปล่า เมื่อเราเช็คข้อมูลนะคะ ของเราถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ให้เลื่อนขึ้นไปมันจะมีปุ่มด้านล่างค่ะ กดที่ปุ่มถัดไปค่ะ ก็จะมาหน้าจอนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลสินเชื่อของเรา เป็นรายละเอียดสินเชื่อที่เราสมัครที่เราจะได้รับนะคะ เราอ่านให้ละเอียดนะคะ ถ้าโอเคก็ กดถัดไปค่ะเหมือนเดิม หน้าจอต่อไปก็จะเป็น ข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะของสินเชื่อตัวนี้นะคะ ถ้าเราโอเคที่จะยอมรับ หรือว่าเราต้องการสินเชื่อตัวนี้ก็กดติ๊กตรงข้าพเจ้าที่เป็นปุ่มกลมๆด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยมากดยอมรับค่ะ เมื่อเรากดยอมรับนะคะ ก็จะมาหน้าจอนี้นะคะ โดยเขาบอกว่าเราจะยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลของเราไหม ก็คืออ่านตามนี้เลยค่ะ ถ้าเราโอเคอยากได้สินเชื่อมันก็ต้องกดตกลงอยู่แล้วเนาะ ก็กดคำว่า ยินยอมค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่ยินยอมให้เปิดเผยก็ลองกดคำว่าไม่ยินยอมดูก็ได้นะ แต่เลไม่ได้ลองกดนะคะ เลยไม่แน่ใจว่าถ้ากดคำว่าไม่ยินยอมเรายังจะสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้หรือเปล่า พอมาหน้าจอนี้ให้เรากด ที่ปุ่มข้างล่างเพื่อกดรับรหัส OTP นะคะ รหัส OTP จะเข้ามาทาง เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยมันจะเด้งมาทางเมสเซจนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อใส่เรียบร้อยจะขึ้นมาหน้าจอนี้แล้วก็กดตกลงค่ะ แล้วมันก็จะมีคำว่ายืนยันอยู่ข้างล่างนะคะ เมื่อเรากดคำว่าตกลงเสร็จแล้ว ให้มากดคำว่ายืนยันนะคะ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้าจอนี้ค่ะ ซึ่งหน้านี้ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายของขั้นตอนการสมัครสินเชื่อของเรานะคะ ถ้าทุกคนมีเวลาก็อ่านให้ละเอียดถี่ถ้วนให้ดีอีกทีนะคะ ทีนี้เราก็จะกลับแบ็คเข้ามานะคะ เพื่อดูว่าสินเชื่อของเราที่สมัครลงไปแล้วเป็นยังไงบ้าง เรก็จะกดที่ปุ่มย้อนกลับนะคะ สถานะการขอสินเชื่อของเรก็จะอยู่ในขั้นตอนของธนาคารพิจารณานะคะ ก็คือขั้นตอนที่2นะคะ ที่เป็นตัวชมพูตรงกลางค่ะ อยู่ในระหว่างพิจารณา ธนาคารจะพิจารณาและแจ้งผลผ่าน mymo ภายใน 3 วันกรุณากลับเข้ามาที่เมนูนี้เพื่อดำเนินการต่อหมายถึงว่าอีก 3 วันเราก็มาเช็คนะคะ ในแอปของ mymo ว่าเราจะได้รับ พิจารณาให้ได้รับสินเชื่อ วงเงินกู้ 10,000 บาทนี้หรือเปล่าค่ะ ยังไงนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีทุกๆคนเลยนะคะ ใครที่อยากได้สินเชื่อตัวนี้ก็ขอให้ได้นะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ